วันนี้มาถึงร้านเร็ว เปิดคลิปคนเดียวเลย ยังไม่มีใคร ปกติเข้างาน ร้านเปิด สิบเอ็ดโมง ถ้าเกิดว่ามาถึงหลัง สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ย จะปรับสาย
อ่ะ
สายเปล่า
ฮะ
สายยัง
ยังยังยังชวนคุยเนี่ยจะสายแล้ว
ยี่สิบแปด
อันนี้ก็ไม่ต้องเช็คอินใช่ไหมต้องเช็ค
เช็คสิไอสัตว์ ไม่เช็คลูกพี่เขาให้สายนะเขามาก่อนกูนะสิบเอ็ดครึ่งเรียบร้อย หลังจากนี้คือโดนปรับ
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太
อ้าวกี่โมงครับกี่โมง
เดี๋ยวนะตั้งกล้องเลย
กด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 นาฬิกาขึ้นดูดิ
สิบเอ็ดสามสามสามนาทีครับ
阳是毛泽东哎，他领导我们的解。
เดี๋ยวพัง
เราจะมาไล่ทีละเครื่องเลยเจออะไรกันบ้างมีมีประกอบใหม่มีประกอบเก่ามี service มีเครื่องในตำนานกลับมาอีกแล้วลูกค้ามา makeover Core พี สาม เอ่อทำอะไรบ้างเครื่องนี้เปลี่ยนเคสเป็นหน้าไม้
เปลี่ยนการ์ดจอ เปลี่ยนการ์ดจอ
อย่างนี้ป่ะเปลี่ยนเคสเป็นหน้าไม้อย่างนี้ป่ะ
เปลี่ยนเคสเป็นหน้าไม้เปลี่ยนเป็นเคสอะไร
เอ สาม
เอ สาม สีดำแล้วล่ะ
เอ็ม ไอ้ที่เขาเช็คแล้วอันนี้ตอนที่เขาคุยเรื่องเคสอยากได้เคสเล็กลงกูก้มดูเลยอ๋อไอ้เหี้ยไม่พลาดกูเช็คมันก่อนก่อนกูทักมันอีกเคสเป็นหน้าไม้ตัดหน้าไม้ใส่กูด้วยอย่างงี้
แต่ power แต่ power ใหญ่นะ
ใส่ได้อ่าถ้าเป็นเดลี่ เอ สาม หน้าไม้ก็จะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูที่เราเคยทำไปฟึบแล้วก็สามารถที่จะแบบใส่แทบจะทั้งหมดเนี่ยลงไปได้เลยน้ำปิดตัวเดิมได้เพราะว่าตัวเดิมได้
ยังไงเนี่ย
แล้วก็ลูกค้าเพิ่ม เอ็ม ทู หนึ่งตัวอยากได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นและที่สำคัญเลยคือ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ หนึ่งใบให้เขาดูหน่อยดิเครื่องโหกี่ปีแล้วงานระดับวินเทจแต่ต้องล้างนะจริงๆแล้วเครื่องนี้น้ำนี่โหฟอดเลยเป็นเคส Pantech Evo ตัวหนึ่งตัวเก่ามีแบบสมัยแบบพาราเดียมได้อะหลังพาราเดียมนิดหน่อยอะก็น่าจะแบบ ซี ดี ซี ปีที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยข้างในยังดูสะอาดอยู่เลยนะจริงๆป่ะถือว่าถือว่าไม่ถือถือว่าเขาแบบสะอาดมากเครื่องนี้ก็จะมีตัวน้ำที่แต่ก่อนเป็นน้ำสีขาวแล้วมันจะสภาพอย่างเงี้ยมันต้องต้องมีการ clean หน่อยไม่หน่อยนะ clean ชุดใหญ่เลยถ้าจะ clean อ่ะแต่หลักๆคือลูกค้าครับเครื่องสะอาดมากเทียบกับโดยส่วนใหญ่กับอายุถือว่าใช้ได้ตอนนี้ก็ test ร้อนอยู่วิ่งร้อยตาเจ็ด Gen เก้า ซี พี ยู full load อยู่ประมาณหกสิบอันนี้เครื่องธรรมดาที่ประกอบเสร็จเหมือนเดิมย้ำอีกครั้งลูกค้าสงสัยว่าที่ร้านประกอบเครื่องธรรมดาเปล่าที่ไม่ใช่ระบบเปิดมีเปล่ามีนะครับนี่ครับลูกค้าอยากได้ขาวล้วนแต่ว่างบไม่เยอะมากก็อยากได้มีจอถ้าแบบใครชอบทรงเนี้ยแล้วไม่อยากใช้งบเยอะเนี่ยเซตประมาณนี้ได้เลยก็เป็น Intel Gen สิบสี่ แล้วก็ขั้นต่ำก็ ห้าศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไปประมาณนี้เพิ่มพัดลมได้นะข้างๆสองด้านเลยเต็มๆเดี๋ยวมาดูอันนี้มี service อีกเครื่องในตำนานอีกแล้วอันนี้ตำนานจริงตำนานมากเรากล้าพูดคำว่าในตำนานเลยเพราะว่าอะไรแบบนี้ไม่มีใครมี ถือว่าสกปรกเลย <laughs> ถือว่าถือว่าสกปรกเลย
บนล่าง
แต่ไม่ได้สกปรกมากนะ ฝุ่นนิดหน่อย แล้วก็ detail ดีมาก อันนี้ท่อทองแดงท่อทองแดง น่าจะ เอ เอ็ม ดี นะ ถ้าจำไม่ผิด เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี ตัวนี้ แล้วก็การ์ดจอน่าจะเป็นแบบซีรีส์แบบ สองหรือ สามพัน นี่แหละ เครื่องค่อนข้างแบบเท่เป็นแนวเท่ เพราะว่าทั้งหมดนี่คือตรงนี้แบบ anodize ด้วย ให้เป็นสีแบบสีเงินเงินเงาเงาแล้วก็เคสจะเป็นแบบยุคเก่าๆหน่อย ตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นช่องใส่ ดี วี ดี คันนี้ หนึ่งจุดสาม ล้านเมื่อวาน วันนี้ลูกค้าเข้ามาแล้ว เรา ทำสายยางไปแล้วเราคิดว่าลูกค้าอยากได้ทนทน เราได้บทสรุปใหม่คือ ชอบท่อแข็งแต่ก็ชอบทนด้วย ก็เลยเดี๋ยวจะจบในเวอร์ชั่นที่เป็นท่อทองแดง เดี๋ยวรอชมกัน ข้างในวันนี้มีอะไรอัปเดตไหมครับลูกพี่
เติมน้ำสองเครื่อง
ทำอะไรอยู่
กินข้าวกินข้าว
เฮ้ยโหกูขอถ่ายเครื่องนี้หน่อยคืบหน้าที่สุดแล้วตั้งแต่ถ่ายมาทั้งอาทิตย์ใช่ป่ะ
ใช่
เออทำอะไรอยู่อะไรทำอะไรอยู่
เก็บสายครับ
เก็บสาย เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวล่าสุดที่คุยกับลูกค้าก็คือลูกค้าบอกลงตัวมากดูแปลกตาไม่เหมือนใครแล้วก็แน่นเขาไม่อยากให้ดูหลวม แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาทำที่ข้อปิดตรงนี้หน่อย ก็คือโชว์สายไฟด้านล่างได้ แต่ไม่ชอบสี power ที่ชอบรุ่นนี้ชอบรุ่นนี้ชอบสเปค แต่ไม่ชอบสีนี่ท่อทองแดง ที่ถูกต้อง
แต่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 
เปล่าไอ้
เริ่มเริ่มเริ่ม
เออเรียกเออที่เป่าได้เรียกว่าอะไร
ฮะ
ทำอะไรทำทำ
ทำธรรมะ เอา
ออกออกออกได้ไหมได้ออนได้ไหมได้ทำอะ
อ่อนได้แล้วก็เราธรรมะไง
ทำอะออนได้เหรอ
ได้ได้
ทำ
อันนี้อันนี้โอ้โหนี่เป็นไงลูกพี่บอกผมที่ว่าวันนี้ถึงไหนครับเครื่องนี้
ตัดเสร็จแล้วนี่ผมก็เลยจะพ่นสีดิ
อ๋อกำลังพ่นสีด้วยตัดเสร็จแล้วโอ้โหไวอยู่นะเครื่องนี้ไวอยู่
เกี่ยวอะไรเรียบร้อย
Lambo no caliper เครื่องนี้เร็วมากๆไอตัวนี้เติมน้ำพอดีเลยป่ะดูได้ป่ะดูได้ป่ะเติมน้ำเนี่ย อยากให้ดูเนี่ยโหเติมน้ำ ไอถักมายัง
อย่างบางวันไหนนะ
โอเคถักมาวันจันทร์
ถ้าวันจันทร์
มีถ่ายรูปป่ะวันนี้มีถ่ายรูปป่ะ
มีมีมี
เออเดี๋ยวจะมีกำลังเติมน้ำแล้วก็มีถ่ายน้ำล้างอยู่เครื่องหนึ่งเมื่อกี้แล้วมาดูอัปเดตกันตอนเย็นๆวันนี้ไป เอฟ พี เอส อ่ะเมื่อกี้ถ่ายให้ดูทีแล้วเครื่องนี้มาไอ้ที่ว่าเสียงหูฟังแล้วเป็นอะไรนะ
วิดีโอค้าง
วิดีโอค้างเป็นที่
น่าจะเป็นที่หูฟัง เพราะว่าเรา
อ๋อ
test แล้วก็ปกติ
อุ้ย
ทำไมไอ้ไอ้เบสทำไมมีกล้องที่นี่เขาแบบน้ำเสียงเขานุ่มจังอะ
หน่ำ
เอางี้ ซี พี ยู สีอะไร
มึงพูดเกวยเกวย
กล้วย
เฮ้ย
เกวย
เฮ้ยดี
เฮ้ยปลั๊กไฟเหี้ย
เบสเบสแป๊บนึง อันเนี้ย
โอเคสรุปก็ต้องล้างแหละเพราะว่าดูจากสภาพแล้ว
อย่างเงี้ย
ไม่ล้างทนไม่ไหวจริงๆ มันเคยเป็นน้ำขาวมาก่อนไง เอาจริงนะต่ำๆนะเครื่องนี้ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าปี
เอ้ยอัน อันนี้ม่วง
ไม่ทำอะไรเลย สี่ห้า ปีอยู่ได้ไหม นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง
โอเคดิ
คืออยู่มาผมว่าไม่ไม่ต่ำกว่าห้าปีแน่นอนสเปคไม่ได้ใหม่เลยแรมก็แบบ ดี ดี อาร์ สี่ ด้วยซ้ำแล้วก็
โอ้ผ้าแม่ง
พวกระบบน้ำนี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่แทบไม่ทำเลยคือเขาไม่ล้างเลยนะแต่ข้อดีของลูกค้าคนนี้คือเครื่องสะอาดมากฝุ่นน้อย
แล้ว
ไปไปดูเครื่องต่อไปกันของวันนี้
ผ้าแม่งมีกาว
ไม่เช็ครั่วเหรอ
อันนี้เราทำอะไรครับลูกพี่ครับ
กำลังจะเติมน้ำกำลังเช็ครั่ว
โอ้ยมึงบาดมือหักพ่อมึงเหรอ
บ่นอะไร
กล้องอยู่อัดอยู่
เออ ไงลูกค้าไอ้คนดูคลิปรับคำว่าพ่อไม่ได้
นี่ดูเช็ครั่วเป็นไงอันเขียวๆนี่หมายความว่า
อ่ะไปได้
<laughs> แล้ว
ไอแดงหยุด
แดงหยุดแล้วเหลืองอ่ะ
เหลืองก็ชะลอ
เอากูเห็น
อ้าปากไปเลย
กูเห็นประเทศไทยนี่เหลืองคือเร่งไปให้ทัน
เออประเทศที่นี่เป็นไง
ไม่ใช่ได้ปะเนี่ย
ก็คือเราจะปั๊มจนแรงดันมันขึ้นไปอยู่ที่ช่วงสีเขียวคือ
แทกซื้อน้ำเปล่ากัน
ศูนย์จุดห้า ถึงศูนย์จุดเจ็ดห้าแล้วถ้ามันค้างอยู่ได้นานแปลว่ามันไม่มีการไหลออกของอากาศ
เราสตอมมาดิเราสตอมกันมาดิ อันนี้พันไว้ทำไม
อันนี้ก็รู้แล้ว
อันไม่เสีย
ไปดิ
ใช่เขียวจะอยู่ตรงนี้
เพราะว่าตรงนี้มันจะเด่นกว่า
จำไม่ได้วะเนี่ย
ทำไมมันออกมาเป็นสีน้ำเงินวะ
ต้องใส่มะนาวมันจะกลายม่วง
มีม่วงนะ
นี่ม่วงนี่ม่วงเบสอันนี้ม่วงมึงมึงรู้ใช่ไหม
น้ำเงิน
ม่วง
มึงขึ้นไว้หน่อยว่าขึ้นข้อความดอกจันไว้หน่อยว่าไอเบสมันตาบอดสีเออ
ตาบอดสี
ตาบอดสีม่วงกับน้ำเงินเท่านั้น
แล้วตอนนี้เติมสีอะไรตอนนี้เติมสีอะไร
น้ำเงิน
สีอะไร
ม่วง
สีอะไร
ม่วง
ไม่ใช่ม่วงยังไงอะ
น้ำเงินว่ะ
เห็นปะมึงตาบอดสี
มันเหมือนหมึกปากกา
ม่วงเลยอันนี้ม่วงเลย
เหมือนหมึก
อันนี้ม่วงเลย
แล้วโดนแล้ว
มันเหมือนหมึกปากกาไง
มึงลูปนู้นซะสัตว์ ใจเย็น
โอ้โหเฮียหม้อใหญ่ด้วย พอแล้ว กลับแล้ว
มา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 
มิกเปิดเลย เปิดเลย
ให้เติมป่ะ
เติมเติม
อ่ะจบเลย
มามามา
มันจะชอบพุ่งเว้ยท่าเนี้ย ท่าเนี้ยมันจะพุ่งออก เราต้อง
ไม่ผูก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 
ค่อยๆพุ่งเคยมาแล้ววัยเจ็ดสิบ
ถ้าเติมแดงเพื่อให้ใกล้กับสายถักได้อืมสักหยดหนึ่งได้เครื่องนี้
ใกล้ใส่ฮะ เติมแดง
Makeover เดี๋ยวเราให้ดูเครื่อง before ที่มาเจอ after ทรงนี้แตกต่างเยอะลูกค้าทำมาจากที่อื่นก็ตามสไตล์ makeover เปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ คิดว่าแบบสวยกว่าแตกต่างกว่าเยอะแน่นอนพอสมควรเลยเดี๋ยวรอดูประมาณนี้เป็นแบบแนวแพนด้าข้างนอกดำข้างในขาวเราก็ย้อมข้างในเป็นสีขาว อันนี้ไม่มาดูตอนเติมน้ำเลยว่ะเครื่องนี้จริงๆอ่ะเสร็จแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าต้องรอสายไฟจริงๆใส่สายถักเหมือนกันสายถักผมพูดหลายรอบมากเครื่องธรรมดาไม่ต้องระบบเปิดก็ได้แค่เติมสายไฟเนี่ยให้เป็นสายถักคือสวยขึ้นแบบชัดเจนมันเป็นแบบจุดเล็กๆที่แตกต่างกับพวก part ที่ผมทำด้านหลังเนี่ยใครชอบดำก็ทำดำขาวก็ขาวมันดูเรียบร้อยขึ้นเราก็จะเจาะรูเหลือเฉพาะที่เราต้องใช้ลอดสายตรงนี้ถ้าเป็นสายถักคือมันจะมันจะแตกต่างชัดเจนอันนี้เราจะเปิด test ชั่วคราวก็คงจะจัดการพวกซอฟต์แวร์พวกเช็คร้อนเช็คอะไรไปเลยระหว่างรอสายถักมาซึ่งสายถักน่าจะมาวันจันทร์ส่วนตรงนี้ก็ถังน้ำสวยๆ ใสๆฟ้าๆ แล้วก็มีทีเด็ดวันนี้เขาจะชอบออกแบบมาให้พอดีกับการ์ดจอสักรุ่นหนึ่งใส่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti หรือ แปดสิบ Ti Pro Art เท่านั้นเพราะเขาล็อกตำแหน่งการใส่สายไฟตรงนี้มา แบรนด์นี้เองรุ่นใหม่ก็มีเอ่อผมเองไม่ได้ไม่ได้ขายหรอกแต่คิดว่าพอสั่งได้ก็คือจะเป็นรุ่นที่ Pro Art ใหม่น่าจะมีนะแต่ตอนนี้ที่เขามีเลยคือใส่ ห้าศูนย์เก้า Astral เครื่องนี้เติมน้ำเสร็จแล้วโอ้โห วันนี้ถ่ายรูปเหมือนกันใครชอบแบบนี้นั่นๆเลยมันจะสีตัดเยอะคาร์บอนตัดเงินม่วงตัดเขียวเมื่อกี้ถ่ายเครื่องธรรมดาสีขาวไปเครื่องหนึ่ง ปิดคลิปวันนี้สภาพนี้แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณเกือบสองทุ่มแล้ว เจอกันอีกที วันนี้วันเสาร์แสดงว่าได้ถ่ายอีกทีวันจันทร์พรุ่งนี้หน้าร้านปิด คอมเมนต์กันมาเยอะๆ